อ่าวันนี้ต้องมาดูว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวหรือออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะโดยเฉพาะคลิปที่คุณน็อตเอามาเผยแพร่คุณสันทนาจะชี้แจงได้ไหมว่ามันเป็นคลิปอะไรคุยอะไรกัน
ฮะ
ค่ะ
อ๋อหลายคนอยาก
เออ
นี่แหละ
รู้คุณเกณฑ์สิทธิ์ก็อยากจะรู้
บอกว่า อยากรู้มากเพราะว่ามีการพูดถึงอาหารอีสานจิ้มจุ่มอะไรกันด้วยใช่ไหมฮะบอกว่าเอ้
อืม
เออ
ยขอจิ้มจุ่มหม้อเดียว
เออ
เออ
ใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ทำไมถึงต้องไปที่กองสลากพลัสหรือเหมือนกันใช่ไหมครับว่าสันขวานอะไรต่างๆซึ่งเจ้าตัวก็ยิ่งไม่พอใจไปกว่าเดิมนะครับสำหรับการเจอกันก่อนหน้านี้ของทางคุณสันทนะกับคุณชูวิทย์เนี่ยเรื่องราวมันก็บาน
อือหือเนี่ยคุณ แต่มัน ค่ะ ใจเพราะคุณสันทนะเขาชื่อสันทนะ
ก็คือเล่นคำใช่ไหมฮะ
เออ
เล่นคำแล้วก็เหมือนกับว่าไปเหมือนไปไปบูลลี่แกไปด้อยค่าแกเพราะว่าสันขวานเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นด้านที่มันคม
เออ อืม
ถูกไหมฮะเอาไปฟันอะไรก็ไม่เข้า
เออแบบนั้น
เออใช่ไหมฮะซึ่งก็แน่นอนนะก็มีอีกหนึ่งตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือทางท่านเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทนะครับที่ใช้คำว่าสันขวานนี่แหละนะครับก็ทำให้คุณสันทนะเนี่ยไม่พอใจถึงขั้นขู่จะดำเนินคดีเลยครับ
จะต่อถามแค่นี้ว่าคุณเสรีพิศุทธิ์ไอ้ฉันใคร เท่านั้นเองถูกไหมแล้ววันนี้ หนังสือถึงเมื่อไหร่ผมจะเอามาให้ดู ว่าเพราะมันต้องทำเป็นหนังสือแล้วนะแล้วดูซิว่าวีรบุรุษเนี่ยเป็นลูกผู้ชายไหม ใครก็รู้ฟังมา ไอ้สันเป็นใครเนี่ยในใจทุกคนรู้แต่ข้อกฎหมายอันนี้คุณเลือกเอาแล้วกันคุณโนชอยแล้วคุณเลือกเอาระหว่างถ้าคุณยอมรับว่าไอ้สันคือสันทนะผมก็ดำเนินคดีคุณคุณเสรีพิศุทธิ์แต่ถ้าคุณบอกไอ้สันวันนั้นที่คุยกันไม่ใช่ละดูนะไม่ใช่ละมันเป็นอีกขวาหนึ่งอันนี้ ก็แล้วแต่คุณก็ทรงคุณหน้าตาคุณในสังคม ก็เท่านั้น
อืมนี่นะครับซึ่งต้องคิดดูให้ดีเพราะว่าโทษในข้อหาที่นายสันทนะจะแจ้งความเอาผิดทั้งกับนายชูวิทย์แล้วก็พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์นั้นหากว่ากันตามกฎหมายแล้วโทษเนี่ยมันมีเพียงน้อยนิดเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อ่า
ในกรณีที่ไปมีการพูดกันเนี่ย ว่าใครเนี่ย จะ หมิ่นประมาทดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือไม่ซึ่งดูหมิ่นซึ่งหน้าโทษมันแค่ปรับ หมื่นหนึ่ง จำคุกหนึ่งเดือนนะฮะซึ่งก็น้อยมาก ถ้อยคำที่หมิ่นประมาทดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือไม่เนี่ย ก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไป แต่ถามว่าการที่ไปแจ้งความเนี่ยดำเนินคดี คุณ สันทนะดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์เนี่ยข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ยนะฮะ โดยหลักพนักงานสอบสวนต้องรับไว้ก่อน รับไว้ก่อนแล้วก็ มาเอามาวินิจฉัยพิจารณาดูว่ามันเข้าข้อกฎหมายไหมถ้ามีการขึ้นศาลจริงๆเนี่ยนะฮะ ผมว่าถ้าเป็นมวยนะ ก็ ชูวิทย์อ่ะได้ได้เปรียบอ่ะ
นี่นะฮะ
ค่ะ
อืมบางทีคือไปแจ้งความดำเนินคดีในข้อหานี้มันอาจจะแบบไม่คุ้มค่ากับเวลานะก็คือว่าบางทีคดีแบบว่ามันเล็กน้อย
โอ้โห ครับ อืมอืมอืม ครับ ฮะมันเสียเวลาไปให้ปากคำไปนำสืบอะไรกันใช่ไหมฮะโอ้โหนะ
อ่า เออ แต่บางคนที่เขาเดินหน้าเดินหน้าดำเนินคดีเพราะว่าเขาเอาแบบ
ใช่
ความสะใจอ่ะ
มันมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีถูกไหมฮะประมาณว่าเออเนี่ยคุณผิดจริงคุณแพ้นะใช่ไหมฮะผมเล่นคุณได้แล้วอะไรเงี้ยต่อให้มันเป็นคดีเล็กคดีน้อยก็ตามนะครับนอกจากนี้ครับทางทนายอนันต์ชัยยังฝากเตือนด้วยว่าถ้าตัวเองไม่แน่จริงหรือไม่มั่นใจว่าตัวเองมีประวัติที่ขาวสะอาดพอก็
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่ามายุ่งกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทเพราะถ้าเกิดถูกแฉกลับรับรองว่ามีหนาวแน่นอนครับ
แล้วผมอยากจะเตือนนะ ในฐานะที่ผมเป็นทนายเสรีพิศุทธิ์มา ยี่สิบ กว่าปีนะอย่าไปยุ่งกับท่านเลย ถ้าคุณยุ่งเมื่อไหร่แล้วคุณจะรู้ นะครับผมก็ไม่อยากที่ที่จะเป็นทนายให้ท่านอีกอ่ะ เหนื่อยผมท่านก็บอกว่าเออ ท่านก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ใช่ไหมครับ แล้วการที่มาพูดถึงท่านเดี๋ยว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 จะเดี๋ยวจะ มีปัญหานะ
หนาวแน่นอนคือหนาวหนาวกว่าหน้าหนาวเมืองไทยไหมล่ะ
อืม ครับ อืม เออไม่ต้องรอความกดอากาศต่ำใช่ไหมลงมา
เออหนาวกว่า
หนาวแน่นอนนะครับแล้วก็มันจะเหนื่อยกันหมดนะทนายก็จะเหนื่อยตำรวจก็จะเหนื่อยนะเออนักข่าวเราก็จะเหนื่อยด้วยเหมือนกัน
หนาวกว่าหน้าหนาว ค่ะ อืม